สวีทอ่ะ
สวัสดีครับ
มาไปค่ะถ้าอย่างนั้นเริ่มค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เริ่มที่พี่ไฮก่อนเลยแล้วกันครับในฐานะ
ครับผม
คนนำ
อ่า
ที่มาที่ไปของเพลงนี้เลยครับเพื่อนไม่สนิท
ที่มาที่ไปก็มาจากหนังเรื่องเพื่อนไม่สนิทเลยครับผมก็ได้โจทย์มาแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปดูหนังก่อน แล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศของความเป็นเพื่อนในแบบของภาพยนตร์เรื่องนี้ครับแล้วก็เลยเอามาตีโจทย์ร่วมกับ พี่ๆทีมผู้กำกับแล้วก็พี่กรณ์ที่ชวนไป ช่วยทำอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็คุยกันแล้วก็โอเคได้แบบไอเดียมาเราก็เล่าเรื่องแบบตามหนังเลยอะไรเงี้ยพูดถึง ความเป็นเพื่อนในวันหนึ่งที่เหมือนกับว่าถ้าไม่สนิทกันแล้วอ่ะ เราจะยังเป็นเพื่อนกันอยู่ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เล่าในมุมมองของเด็กในวัยนั้นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะ มันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายหรอกเพื่อนก็แค่เพื่อนจะยังไงก็คือเพื่อนจะสนิทแค่ไหนก็คือเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ
เรื่องส่วนเรื่องของเนื้อหาเส้นเรื่องมาจะเกี่ยวกับเพื่อนไม่สนิทอยู่แล้วแต่ใน part ของดนตรีที่ใส่ลงไปนะจะเป็นยังไง
ใน part ของดนตรีก็จะมีความเป็นแบบร็อกขึ้นมานิดนึงเป็น pop rock อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ในส่วนของตัวเพลงก็จะความยากมันอยู่ที่การ เอาเพื่อนๆของผมอะครับเข้ามาอยู่ในเพลงใช่เพื่อนๆแต่ว่าเพราะว่าเราเพื่อนเยอะไงครับเราเพื่อนรุ่นเดียวกันผมว่าเออจะให้เพื่อนอยู่ตรงไหนดีนะอะไรเงี้ยใช่ก็วางไว้อะไรเงี้ยใช่
งั้นก็ในครั้งนี้เนาะรวมไอดอลจากหลายวงเลยอยากจะให้แบบว่าเอ้ยมีใครกันบ้างเอ่ย
ใช่ครับไอดอลคนแรกก็เป็น High Paper Plate ไม่ใช่วงร็อกเราวงร็อก ใช่ก็ มีน้องอาอายที่ติดงานนะครับคนแรกแล้วก็มี
แทนลาสครับผม
ทาดาลาส
พี่มาพิกซี่ค่ะ
ครับ
กีตาร์นิวคันทรีครับอโป789เทนีครับ
คือถ้าพอรวมเหมือนจักรวาล ไอดอลทั้งหมดมารวม
ใช่จริง ๆ ก็เดบิวต์เป็นอีกวงหนึ่งได้ เนาะเพื่อนเนาะ
พี่ไฮนิดนึงละกันค่ะปกติก็คือเราจะเป็นหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้เป็น
โตขึ้นมาอีก step
เป็น
ฟันแท้
เป็นเหยียบมาเป็นฟันคุดแล้วครับ
มีไหม
ไม่มีไม่มีเป็นฟันแท้ใช่ โอ้เป็นหัวหน้าหมดตลอดเลย ใช่ใช่
ยังไงคะแบบว่ามีการแบบว่า เพราะว่าแต่ละคนนี่คือโอ้โหแต่ละวงเขาดังๆกันทุกคนเลยเลือกคัดสรรยังไงเอ่ยที่จะมา
จริงๆก็ พี่ๆจากทีมภาพยนตร์ก็เขาก็จริงๆเขาเลือกไปแล้ว เพราะว่าแต่ละคนน่ะมี character ที่โดดเด่นมากๆอยู่แล้ว แล้วผมก็รู้สึกว่า ความยากมันก็ไม่ได้เป็นความยากขนาดนั้นแล้วเพราะว่าต่อให้เราจับวางคนไหนไปวางตรงไหนอ่ะเขาก็จะมีidentity ของเขาอะไรเงี้ยครับก็จะแบบว่าฟังเราก็จะรู้เลยว่าเป็นเขาเป็นคนนี้ แม้ว่าจะเป็นผู้ชาย หลายๆคนหรือว่าเป็นผู้หญิงสองคนเราก็จะรู้เลยว่าอ๋อคนนี้เป็นพิมมานะ คนนี้เป็นอาอายนะอะไรเงี้ยครับใช่แต่ละคนก็ผมว่าเขาน่าจะเลือกจากความดังแหละ แต่ละคนดังกันอยู่แล้ว ใช่
แสดงว่าแต่ละคนมีบุคลิกที่เข้ากับท่อนเรื่องท่อนร้องท่อนนั้นไป
ใช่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 ด้วยครับ ผมก็เลือกท่อนที่มีคำหยาบคายนิดนึงให้เพื่อนผมไป <laughs> เพราะว่าผมพูดหยาบคายไม่ค่อยเข้า
งั้นอ่ะมาเริ่มดีกว่า
เหมือนผ่านไปเลย
ก่อนเลยครับ
อาจจะต้องแท็กก่อนเลย
แท็กก่อนเลยครับ
ท่อนเพลงเป็นประมาณไหน ท่อนแรกเลย
ใช่ท่อนเปิดเลยก็กดดันนะครับที่ได้ท่อนแรกไม่คิดว่าจะได้เปิดแต่ก็เป็นเกียรติมากครับแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเป็นรอบแรกที่ได้ร่วมงานกับพี่ไฮายพี่ไฮาย
เอ้ย อย่าไกลกันขนาดนั้นเลยเรียกไฮ
เพื่อนเพื่อนไฮได้ไหม
เพื่อนไฮ
โอ้ยขอโทษครับ แล้วก็ใช่เขาก็มีเพื่อนไฮเป็นไอดอลมาตั้งนานแล้วครับผมใช่แล้วก็พอได้ร่วมงานก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ งานครั้งนี้ก็สนุกมากๆเลยครับผม
ครับผม
ของพี่มาเป็นท่อนแรปค่ะ แล้วก็มีร้องนิดหน่อยค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็สนุกมากๆวันอัดก็โชคดีด้วยค่ะ ที่เคยร่วมงานกับพี่ไฮมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย เป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนๆอีกทั้ง 5 คนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทาง GDH มากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเรานะคะ happy มากเลยค่ะ
เพื่อนสนิทตัวจริงเพื่อนสนิทพี่ไฮ
ครับก็ จริงๆท่อนของต้านะครับ ก็เปิดด้วยคำว่าช่างแม่ง ใช่ครับก็เฟี้ยวดีครับ
คือต้องบอกก่อนว่าเด็กๆอะครับ เหมือนกับว่า โอ้พูดแล้วดูแก่
เด็ก
เขาไม่คิดอะไรมากอะเขาเหมือนเขาไม่มานั่งบอกว่าเพื่อนมันคืออะไรหรอกเขาก็แค่รู้ว่าคนนี้ก็เพื่อน คนนี้ก็เพื่อน ถึงเวลามันก็แค่แบบว่า อยากได้อะไรมันก็ช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยไม่ต้องมาโอ๊ยเลิกพูดเยอะอะไรเงี้ยไงพวกเราก็เพื่อนกันอะไรประมาณเนี้ยก็เลยคิดว่าน้องน่า จะทำได้ดีตรงนี้ใช่ครับ
ปกติกีตาร์ก็แบบมาสายลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
ก็จริงๆไม่ถนัดครับ แต่ว่า เต็มที่ครับเต็มที่
จริงๆตอนน้องกีตาร์ร้องผมก็บอกให้เขาร้องแบบเป็นตัวเขาเลยนะ เพราะว่ามันก็จะเป็น character ของเขาไปเลยอะไรเงี้ยคนก็จะรู้เลยว่าเป็นน้องอะไรเงี้ยครับ
อ๋อก็ ของโฟก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นครั้งแรกเลยที่แบบว่าได้มาแรปอะไรอย่างเงี้ยครับแบบพลิกบทบาทอย่างในรายการก็จะเห็นว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าโฟแบบร้องบ้างเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแรปยังไม่ได้เห็นขนาดนั้นก็มีโอกาสได้แรปแล้วก็ขอบคุณ ที่ให้โอกาสได้โฟแบบมีบทบาทใหม่ๆแล้วก็ขอบคุณ GDH ด้วยครับ
ครับ
วันนี้มาถ่าย MV กันนะครับ
ครับผม
MV เพลงนี้จะเป็นยังไงครับพี่หา
จริงๆอ่ะ อยากให้ไปติดตาม เพราะว่า MV จะ on วันที่
9
9 ตุลาแต่ว่าถ้าเล่าคร่าวๆก็แน่นอนว่า represent ความเป็นเพื่อนเล่าเรื่องถึงความเป็นเพื่อนในแบบของหนังเรื่องนี้นะครับผมว่าแบบว่าโอเค เนื้อเพลงแต่ละคนแต่ละท่อนออกมานำเสนอยังไง มูดของเพลงรวมๆมันจะแบบว่าเป็นความเพื่อนที่ไม่ได้แบบเป็นผู้ใหญ่มากๆอย่างที่บอกมันคือเหมือนก็เล่าในแบบของเราแต่ละคนก็เหมือนออกมาพูดคุยกัน ที่มาก็คือเหมือนแต่ละคนเป็นเพื่อนต่างวงที่เป็นเพื่อนไม่สนิท เราจะมาพูดคุยกันยังไงจะมาบอก มาเล่าความเป็นเพื่อนในแบบของตัวเองยังไงหนังก็จะเล่นไปในทางนั้นแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี พี่ๆนักแสดง พี่ๆใช่ พี่ๆนักแสดงด้วยเขาก็เหมือนกับว่ามันก็จะเชื่อมกับหนังในเรื่องของ การที่เหมือนแบบรวมตัวกันมาสร้างหนัง ในนั้นมันก็จะมีความ relate กันอยู่ใช่ใช่ครับความสนุกสนาน
อย่างนี้เนอะเราต่างวงเนาะที่แบบโอ้โหแตกต่างกันไม่คิดว่าจะมารวมตัวกันได้ใน MV นี้
ครับ
ยังไงบ้างคะน้องฮาย
ก็ส่วนตัวผมเองอ่ะไม่ค่อยมองถึงความแตกต่างขนาดนั้น ผมว่าดูเอ้ยโอเคแบบว่าเข้ากันอยู่อะไรเงี้ยดูตอนแรกผม list มามีน้องแทนมีนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยอ๋อเป็นไอดอลเฮ้ยงั้นก็ไม่ยาก ใช่เราก็รู้สึกว่าเราเป็นไอดอลมาอยู่แล้วเราก็เลย <laughs> รู้สึกว่า มันไม่ยาก เราแบบเราเนี่ย <laughs> รอยสัก ก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้วเรามาเต็มคอเลยแล้วน้องๆมาแบบเกลี้ยงๆเลย
เป็นหัวหน้าแก๊งไงพี่
จะได้เป็นหัวหน้า ก็ต้องแล้วแหละ
เหมือนพี่ฮายสนุกสุดเลยได้มาเจอน้องๆ
ครับ
เพื่อน
ใช่ก็ มารับความเป็นเด็กผมอย่างที่เคยแบบพูดไปในหลายๆที่ครับผมรู้สึกว่าวันหนึ่งที่ผมโตขึ้นนะสิ่งที่มันขาดไปคือ ความกล้าและความไม่คิดอะไรแบบเด็กๆมันเพิ่มโอกาสความเป็นไปได้ในชีวิตมากๆการเป็นเด็กครับเพราะว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงหรืออะไรเขาคิดว่ามันก้าวไปได้มากมายมากขนาดไหนอะไรเงี้ยผมเลยรู้สึกว่าวันนี้เรามาซึมซับบรรยากาศความเป็นเด็กเข้าไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยครับได้มาทำงานกับน้องๆแล้วที่สำคัญคือผมเป็นแฟนของ GDH อยู่แล้วด้วยเขาก็เป็นแบบหนังที่แบบว่าเป็นค่ายที่แบบว่า ทำหนังเข้ากับวัยมากๆแล้วผมก็รู้สึกว่าการได้กลับมาดูหนังของเขาอีกรอบนึงมันคือแบบ ผมประทับใจเรื่องนี้มากนะผมพูดตรงๆว่าผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้รู้สึกแบบที่ผมรู้สึกในวันนั้นนะแล้วแบบเดินออกมาแล้วทำเพลงอะ มัน
น้องๆมาทำงานกับทางกับนักแสดงร่วมกันเป็นยังไงครับ
วันนี้เพิ่งเจอวันแรกใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
วันแรกก็น่ารัก
โฟก็ตื่นเต้นครับเพราะว่า แบบเรารู้ว่ามีนักแสดงคนไหนมาบ้างแต่ก็ยังไม่เคยแบบเจอกันสักทียกเว้นแต่ว่าพระเอกของเราคือว่าเขาก็รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วแต่ก็ไม่เคยเจอกันสักทีคาดกันตลอดครับวันนี้ได้มาเจอก็ตื่นเต้นมีแต่แบบตัวท็อป
การทำงานเขาเป็นยังไงบ้างครับผม
สนุกครับสนุกมากทุกคนทำงานสนุกมาก
เพราะปกติเราเป็นทูต T-Pop เนอะวันนี้เราจะเอื้อมมาเป็นทูตในสายอื่นต่อไหม
ก็สบายมากครับ ยินดีรับหน้าที่นี้ครับ
อ่ะคนต่อไป
ครับจริงๆก็ตื่นเต้นตั้งแต่วันเจอ ไอดอลแต่ละคนแล้วครับก็มีความเกรงๆอยู่ครับแล้วก็พอมาเจอพี่ๆนักแสดงก็ยิ่งเกรงเข้าไปใหญ่แต่ว่าก็ joy มากครับแล้วก็สนุกมาก
แต่อย่างจริงๆเหมือนเราแบบว่าน่าจะเหมือนมาโคจรเจอพี่ๆศิลปินวงอื่นกันแบบน่าจะคนละทางเนอะอย่างเราเป็นแบบว่าตัวท็อปสายลูกทุ่งเป็นวันที่แต่มาเจอค่ะฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างคะได้มาร่วมด้วยกัน
ก็ ฮาดีครับ ตลก ครับ
ไอเป็นไอดอลสายฮา
สายฮาสายฮา
สายฮา
อย่างมา
ก็ดีใจค่ะจริงๆก็เป็นแฟน GDH เหมือนกันค่ะ แล้วก็ พอรู้ว่าแบบเอ้ยเขาสนใจที่แบบอยากจะให้เราไปร้องเพลงประกอบ แล้วก็ดีใจมากแบบคุยกับทุกคนอวดแม่คนแรกเลยค่ะว่าแบบหนูจะได้ร้องเพลงให้ GDH เลยนะอะไรเงี้ยเพราะแบบเราก็ดูแบบค่ายนี้มาตั้งแต่แบบเราอยู่ที่โรงเรียนจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ แล้วก็วันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆที่เป็นนักร้องด้วยนะ แล้วก็ได้เจอกับ พี่ๆนักแสดงค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราก็ติดตามผลงานเข้ามาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ได้เจอตัวจริงก็ เห็นการทำงานของเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ชื่นชมแล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวของผมก็คือ ตอนแรกที่ได้รับข่าวคือดีใจมากๆเพราะว่าวันนี้ทุกคนพูดแหละผมว่าทุกคนก็ love GDH อยู่แล้วครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณ GDH มากๆเพราะว่าเราเป็นศิลปินเนาะ T-Pop อะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานกับนักแสดง
ใช่ใช่เราเป็น T-pop
ใช่ซึ่งแบบ <laughs> ซึ่งโปรเจกต์นี้ทำให้เราได้รู้จักคนใหม่ๆ ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ ก็อย่างที่พูดก็คือนักแสดงพี่ๆทุกคนก็คือน่ารักมากๆ nice มากๆแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนเลยครับผมก็เป็นเกียรติมากๆเหมือนเดิมครับ
เรามีแววที่จะแบบว่าโดนเปลี่ยนเป็นพระเอกหนังบ้างไหมหรือยังไง
ถ้าเกิด <laughs> ขาดนักแสดงแอดลาสพร้อมตลอด
อ่ะงั้นไหนๆเพลงก็ออกแล้วเนอะเดี๋ยวมีวันที่ 9 เราติดตามกันนั้นวันนี้ขอสักหนึ่งท่อนดีกว่า
ได้เลย หาคีย์ เพื่อนกันโอเค one two three four เพื่อนกัน ไม่ว่านานเท่าไรก็เพื่อนกัน จะสนิทหรือไม่ก็เพื่อนกัน เพราะแค่หลับตาลงเรายังคงเป็นเหมือนเดิม ก็แค่เพื่อนกัน เย้ ประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
งั้นเราฝากเลยค่ะฝากที่จะแบบว่ารอติดตาม MV ที่ 9เนอะ
ครับผม
หนังด้วย
โอเคหนังฉายวันที่ 29 26 26 ตุลาโอเค ครับผม
ครับก็ฝากเพลงของเราด้วยครับเพื่อนไม่สนิทนะครับก็จะมี
ครับผม
MV ปล่อยวันที่ 9 ตุลาคมนี้ครับแล้วก็หนังนะครับจะเข้าฉายวันที่
ครับ
26 ตุลาคมนี้
ใช่อยากให้ทุกๆคนไปดูนะครับเพราะว่าเรื่องนี้นะครับพี่อาต้านะครับเป็นผู้กำกับนะครับที่สำคัญเป็นการ เชิญนะครับผมจากผู้กำกับ MV มาเป็นผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเรื่องแรกและที่สำคัญมันว้าวตรงมันเป็นเรื่องแรกของเขาแล้วเขาทำได้ดีขนาดนี้นะครับผมอยากให้ไปดูมากๆนะครับผม
ใช่ ฝากด้วยค่ะ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ